สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สมัยนี้ก็เป็นสมัยใหม่ครับท่านผู้ชม เราซื้อสายพวกสายหดแบบนี้ครับ มาใช้ต่อสายไฟนะครับ อันนี้ก็ใช้น้อยลงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ มาดูกันครับ ว่าเราทำกันอย่างไรครับ เราก็ต่อสายแบบนี้ครับ เกือบลืมแล้วคุณผู้ชม นี่เอาใส่นี่เข้าไปก่อนครับ เราตัดตรงนี้มาครับ ตัดตรงนี้มาครับ แล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ ไม่ต้องบัดกรีก็ได้ครับ ได้เจ้าบัดกรีตัวนี้เรายัง มาซ่อมมันอยู่ครับ ถ้าบัดกรีก็ดีครับ จะได้ จะได้ ไอ้รอยที่เราบิดนี่จะได้แข็งแรงครับ ตอนนี้เรา ไม่มีแล้วครับ เราก็ทำกันง่ายๆแบบนี้แล้วครับ เจ้าตูบอย่าร้องเจ้าตูบเอ้ย อ้าว เสร็จแล้วก็ อันนี้ลง เดี๋ยวสายไฟขาด สายไม้ขาด ก็อันนี้ลงอันนี้ครับ โอ้ทำไมไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชมตายตายตายครับโอ้ตาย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 ต้องแก้ไขแล้วครับนี่ ต่อผิดครับต่อผิด ต้องสั้นกับยาวยาวสั้นกับยาว นี่มันสั้นกับสั้นนี่มันสายมันงอครับ นี่ครับเวลามันหดแล้วคราวนี้เราต้องมากรีดใหม่แล้วครับนี่ครับ อย่างนี้สายมันจะงอครับ ต้องต่อใหม่แล้วครับผู้ชม ยาวกับสั้น อ้าว ต่อใหม่ครับต่อใหม่เริ่มต้นกันใหม่เลย ทำผิดแล้วครับ นี่ครับมันต้องยาวแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องตัดตัวนี้ก่อนครับ โอ้ ตัดตัวนี้ใหม่ครับ อ้าว ไหนยาวกับสั้น อ่าตรงนี้ยาว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ยาวกับสั้น อ่าในยาวอ่ายาว ใส่เข้าไปครับ ถ้าต่อผิดแล้วก็ออกเลยครับ นี่ครับ บิดบิดบิดครับอ่าบิดบิดแล้วก็ต่อเลยครับ ลนไฟแล้วครับลนไฟกลับไปเลย เพื่อให้ง่ายครับ ในลมไฟแช็กแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็จะหดเลยครับ จะมาจากตัวนี้เอาใส่เข้าไปก่อน ถ้าลืมแล้วก็ <laughs> ว่ากันใหม่ครับ บิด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 อ้าว ไม่ต้องบัดกรีแล้วครับเพราะว่า อย่างนี้ก็แข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วครับ เอาเข้าไปเลย เอาแค่นี้ก็เสร็จแล้วก็อันนี้เราใส่ไว้รอแล้วครับอันนี้ใส่อีกรอบหนึ่งครับ เบอร์ใหญ่ครับเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปครับ อ่าเขาเรียกว่า อ้าวใส่เข้าไป จะได้เขาเรียกจะได้แข็งแรงครับคุณผู้ชม ค่อยๆครับค่อยๆเมื่อสักครู่นี้ก็หลุดครับ หลุดแล้วก็มาทำใหม่ครับคุณผู้ชม นี่มันแน่นแบบนี้ครับ อย่าหลุดนะหลุดจะเป็นเรื่องนะ <laughs> หลุดแล้วงานเข้าแล้วครับคุณผู้ชม อือหือ มันเป็นปมแบบนี้ครับใหญ่ครับ มันสักครู่ผมหลุดแล้วเริ่มต้นกันใหม่ครับลื้อแล้วครับ ถ้าบัดกรีมันจะแข็งแรงครับ ค่อยๆค่อยๆผมอยากให้ได้มาเยอะๆขนาดนี้ครับ ได้ไหม ดึงเยอะก็ไม่ได้ครับหลุดครับเพราะเราพันๆนะครับ ถ้าบัดกรีเนี่ยเราสามารถดึงแรงๆได้ โอ้ยยุงเริ่มมาแล้วครับ เอาพอแล้วนะครับ ไม่ใช่ <laughs> กลัวที่เราพันไว้หลุดมันสักครู่นี้ก็หลุดทีแล้วครับ <laughs> พอเราไอตัวบัดกรีที่ดีๆมันมีตรงนี้ ไอ้เจ้าตรงนี้ ไม่ดีครับไฟไม่เข้าครับเดี๋ยวต้องเช็คดูกันครับ นี่ครับ ซื้อยังไม่ทันได้ใช้แล้วครับไฟไม่เข้าแล้วครับสู้ของเก่าๆแบบนี้ครับใช้ได้ดีครับต้องซ่อมนี่แตกแล้วครับนี่อยู่หากาวมาใส่ครับ <laughs> นี่ครับเจ้าพวกนี้ครับ ซื้อซื้อโกบอนครับของแบบราคาถูกๆนี่ประมาณเก้าสิบบาทนะครับเก้าสิบแปดบาทนะครับ ใช้ได้ดีครับความร้อนความร้อนเขาเยอะครับ ไอ้ที่ราคาแพงๆราคาแปดร้อยเนี่ยผมเคยซื้อมาครับตัวแบบใช้แบบปืนนั้น ใช้ไม่ ไม่กี่งานครับพังแล้วครับช็อตแล้วครับไม่รู้เป็นไงครับ ไอ้ซื้อของราคาถูกๆอย่างนี้ครับดีครับ <laughs> เอามาล้นไฟเลยครับ ถ้าอันไหนดีแล้วก็ซ่อมๆใช้ครับ เคยซื้อราคาแพงๆมาก็ใช้ไม่ดีครับตัวสี่ร้อยนะครับแบบแบบแบบปืนแบบติดไกปืนสีเหลืองๆครับผมลองใช้ไม่ค่อยได้เรื่องครับ สู้ราคาถูกแบบนี้ครับโอ้โหใช้ดีมากนะครับความร้อนเขาสูงมาก อ่าใช้ได้แล้วครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวมาทำ เครื่องครับ เดี๋ยวทำป้ายแหลมอ้าวเจ้าตูบ <laughs> เจ้าประตูบทักทาย สุนัขผ่านหน้าบ้าน ก็มีเท่านี้แหละครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงลำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับการใช้สายเขาเรียกสายสายหดแบบนี้ครับ ซื้อแถวไหนซื้อแถวแถวร้านที่ เขาขายอะไรร้านร้านแอร์นะครับมันมีขายครับร้านแอร์มีขายนะครับ ขายร้านซ่อมแอร์นะครับมีขายนะครับ คุณผู้ชม ร้านอื่นร้านอื่นไม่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 มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ลาไปก่อนครับ